กำลังขนมันขึ้นรถบรรทุกกันครับ เดี๋ยวไปดูครับเขามีวิธีการยังไงกันเนาะ สนุกดีครับผมครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไร่มันสำปะหลังของพรานผลครับผมครับ ถึงกำหนดถอนเก็บเกี่ยวพอดีเลยพี่น้องเนาะ <laughs> นี่หัวมันของผมปีนี้ครับ ก็พอได้ครับก็พอได้ มันปีเดียวก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มันไร่ผมนี่ส่วนใหญ่จะได้เปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ประมาณ 30% ครับพอดูครับปีนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ครับต้นมันตัดไว้ขายได้ครับผม เขาเรียกว่าต้นพันธุ์ครับ ต้นละ40 ตังค์นะครับ ปีนี้ ไร่ผมตัดไว้10,000 ต้นครับผม ครับเจอกันอีกแล้วครับก็ลุงแมวก็ตะวางครับผมทีมงานที่เคยไปดักหนูด้วยกันแต่วันนี้มาช่วยผมถอนมันครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ นี่โอ้ เดี๋ยวนี้เราก็ฟันหัวมันใส่ตะข่ายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรถก็มายกขึ้นรถ ไปขายโรงงานเลยครับ สบายครับไม่ต้องแบกขึ้นเหมือนแต่ก่อนเนาะ
เอายายพงจะโยนให้
มีแต่ญาติญาติกันนี่แหละครับ คุยกันสนุกสนานครับ กำลังขนมันขึ้นรถบรรทุกกันครับ เดี๋ยวไปดูครับเขามีวิธีการยังไงกันเนาะ นี่จะมีรถไถที่ ติดงวงแบบนี้ครับ กับมีคนคอยเกาะ เป็นตะข่ายเกาะก็ต้องงวงมันครับผม ยกขึ้น ปึ๊บแล้วก็ปล่อยปั๊บ การทำงานเป็นทีมครับผม ส่วนด้านนี้ก็ ฟันหัวมันครับ ก็ทำกันอย่างนี้ทุกปีแล้วครับผม แต่ปีนี้อยากถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่น้องได้ชมกันเนาะในช่องพรานผลชีวิตง่ายๆครับผม เอาละ จอดอีกทีนึง นี่ครับ กับมันของเราปีนี้ครับผม เต็มรถ10 ล้อไปแล้วรถหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถที่2ครับกำลังใส่เที่ยวที่2แผนกฟันหัวมันครับผม <laughs> แผนกฟันหัวมัน ด้านนี้ก็ขุดหัวมันครับผม สัมภาษณ์เจ้าของไร่ครับ ปีนี้มันดีอยู่เนาะยายเนาะ <laughs> ยายปอกกับแม่ยายผมนี่แหละ <laughs> กำลังจัดเรียงต้นพันธุ์มันไว้ปลูกครับ ไว้ปลูกปีต่อไปเนาะ ที่เหลือก็ขายครับ ต้นละจักบาทนะยายเดี๋ยวนี้
พันละ 400
พันละ 400 กับต้นละ 40 ตังค์ ที่เหลือนะขายหมดเลยครับนะ นู่นนะ ยาวไปนู่น นี่ครับ ต้นมันแนว เรียกว่ามันแนวก็จะไว้แค่นี้ ไว้ 5,000 ต้นครับปีนี้ 5 ไร่ 5,000 ต้น ครับผม นี่ก็เป็นวิถีเกษตรของพรานผลอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือการทำไร่มันเนาะ บ้านผมก็มีไม่เยอะนะครับ มีอยู่ 5 ไร่ครับผมครับ ก็ช่วงเวลานี้ของทุกปีครับ ช่วงประมาณเดือนกุมภาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเก็บกู้มันสำปะหลังกันอย่างนี้แหละครับนะ ปีนี้ก็ถือว่าผลผลิตดีอยู่ครับผมครับ ได้เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 28 29 ก็ถือว่าสูงอยู่ครับผม ดินตรงนี้เป็นที่ดินดีครับ ถ้าดินไม่ดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะไม่สูงขนาดนี้นะครับ นี่ถือว่าดินดี แล้วก็บำรุงอย่างดีครับ ใส่ปุ๋ยทำรุ่นอย่างดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็ส่วนต้นมันก็ขายได้ครับ นี่ก็จะนับไปขายครับผม ที่ไว้ปลูกก็นับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ 5,000 ต้นนะครับ ที่เหลือก็จะขายหมดเลย แล้วก็ราคาถือว่าดีนะครับ ต้นละ 40 ตังค์ ต้นละ 40 สตางค์นะครับผม ก็ขายได้พอได้ค่าปุ๋ยค่ารถไถนะครับผมครับเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ในวิถีเกษตรของพรานผลนะครับ ในช่องพรานผลชีวิตง่ายๆครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบครับผมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ